สวัสดีครับวันนี้อยู่ครับ Royal Casino ส่วนของใครที่ยังไม่เคยใส่โค้ดก็เข้ามาในส่วนของกิจกรรมนะครับ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยโค้ด พี เอ็ม ซี หนึ่งสองห้าสี่แปดเจ็ดแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะได้รับ หนึ่งแสน ชิป แล้วก็เป็นตัวแทนระดับหนึ่งต่อจากผมนะครับ ถ้าใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็มากรอกอย่าลืมกรอกตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีให้ใส่พวก ผูกเบอร์นะครับ แล้วก็ชื่อนามสกุลอะไรของเราแล้วก็ใส่ไปนะครับ ก็จะได้รับชิป หนึ่งหมื่น ชิปนะโอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับมหาศึกชิงบัลลังก์เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ วี ไอ พี ผมก็ ซื้อไอ้ แพ็ครายสัปดาห์เพิ่มนะครับ พอดีเพิ่งหมดนะ ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ผมก็ปั๊มไปเรื่อยนะครับ มัน วันหนึ่งขึ้นประมาณ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เท่าที่ผมเล่นนะครับ ผมเติมไป เก้าสิบ บาทก็ขึ้นมา สามจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ปั้นไปเรื่อยนะครับ สูงสุดผมขึ้นไป ห้าแสน ชิปนะ ผมก็จะเล่นเบ็ดละ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย นะครับ จะไม่ค่อยเล่นเกินนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดลบนะครับ ทีแรกเล่นไปถึง ห้าแสน ตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่ถึงแสนนะ ไอ้ที่บวกเนี่ย ในส่วนของตัวล็อกผมล็อกอยู่ที่ สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวกัน สลับตัวยิงไปเรื่อยนะครับ โอ้ไม่แตกเลยฮะ ผมก็จะเน้นยิงบอลลูนนะครับ แล้วก็ตัวระเบิด ไปมังกรก่อน ในส่วนของการวางตัวผมก็จะวาง หกตัวหลักๆนะ ก็ใช้มังกรสี่ตัวฮะ แล้วก็ตัวปืนกลอีกสองนะ ตัวนี้มาละ มังกรน้ำแข็ง ล็อกผิดตัว เอา ล็อกไม่โดนดิโอเค ล็อกได้ละ ไม่รู้จะตายให้ไหม ยิงไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าสักครึ่งรอบแล้วไม่ตายผมก็ ค่อยเปลี่ยนแล้วกันนะ ไม่ตายฮะ เราเปลี่ยนไปก่อน ไม่ได้ไหมเมื่อกี้ ไม่ได้นะครับ สิบจุดหกศูนย์ นะครับ ผมเล่นมา ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ ก็ขึ้นมา หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ปั้นไปเรื่อย สำหรับเกมนี้ผมเคยบวกสูงสุด อ่าอยู่ที่แค่ สาม เอ็ม นะ ผมลองปรับ bet ไปเอ่อ bet ห้าร้อย bet พันก็แป๊บเดียวหมดนะ เห็นคนอื่นเล่นแป๊บเดียวได้ บวก เก้า เอ็ม นะครับ บวก เจ็ด เอ็ม เนี่ย ผมลองปรับดูโอ้โหแป๊บเดียวหมด ก็เลยเล่นเรื่อยๆดีกว่านะ สูงสุดก็ bet สองร้อย ล็อกไป คนเริ่มเต็มละ มีสามคนนะ แต่ว่าใช้มังกรหมดเลย เล่นยาวๆไป เดี๋ยวผมปรับเป็นขึ้นเป็นสองร้อยนะครับ ขึ้นมาละไอตัวเนี้ย เอ่อ ตัวขี่ม้านะ ถ้าลัดได้เราได้มังกรนะครับ มังกรน้ำแข็ง ได้ไหมเนี่ย โอเค เราได้นะ คูณสามนะครับ บวกเท่าไหร่เนี่ย สี่หมื่นแปดนะครับ เป็นแสนห้านะ เกือบแสนห้า บวกไป สลับตัวยิงไปนะครับ ตัวระเบิดแตกไปเลย อืมผมก็สลับไปสลับมานะบางทีมันก็ได้ยากนะครับ สำหรับเกมนี้ เฮ้ยบวกมาเยอะฮะอ่ะบวกขึ้นไปห้าแสนแล้วฮะ มังกรได้ไหมเนี่ย อ่ะโอเครอดูเราจะได้ไหม อ่ะได้ธรรมดานะไม่ได้คูณนะครับ อ่ะบวกหกแสนแล้วนะครับเนี่ย อ่ะเริ่มดูดแล้วเริ่มแตกยากแล้วครับ เดี๋ยวสักพักผมผมค่อยปรับเบ็ดลงนะ ยิงบอลลูนต่อ อ่ะตัวม้ามาพอดีนะ อ่าถ้าผมจะนอนเนี่ยผมค่อยไปเล่นห้อง อ่าไม่ น่าจะห้องระดับแรกนะครับแล้วก็ปรับเป็นยี่สิบนะครับเบ็ด นั่นก็ห้องนี้ใช้แค่เบ็ดห้าสิบนะครับแล้วก็ตั้งตัวช่วยออโต้ไว้ เราไม่ได้เฉยนะ เริ่มเหลือลงมาสี่แสนนะ โอ้โหมังกร พ่นไฟยาวเกินละ นะก็ขึ้นมานะครับหลังจากที่เล่นมานะ ก็ขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะ อ่าขึ้นเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณหนึ่งบาทนะครับ อ่าบางคนเนี่ยก็ วี ไอ พี มันไม่เท่ากันนะ ยิ่ง วี ไอ พี สูงยิ่งขึ้นยากนะครับค่าเงินมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเช่นของผมจาก วี สิบ ไปถึง วี สิบเอ็ด เนี่ยใช้เติมเงิน สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ผมขึ้นของผมเนี่ย อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยนะ ถ้าเป็น วี หนึ่ง ไปถึง วี สอง เนี่ยก็เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ ของผมนะครับ เรียบร้อยโอเคได้เท่าไหร่ เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้ว วิไม่แตกเลยฮะ หวังว่าจะลาดอันนี้ได้ ลาดมังกร เราได้ใช่ไหมโอเคเราได้นะครับ มังกรคูณสามด้วย อะไร เฮ้ยมังกรพ่นไฟยาว อ่าได้สองแสนเอ็ดนะครับ โอเคสองแสนหนึ่งหมื่น อ่ะตอนนี้ก็หกแสนชิปแล้วนะครับตอนนี้ ขึ้นไปแล้วก็ลด
Something's gonna bring the
ตามเดิมนะครับ
journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
เปลี่ยนตัวยิงไปเรื่อยนะ ตัวม้ามาพอดี อืม น่าจะลาดยากละ เดี๋ยวรอให้มันไปหาปืนกลนะครับ เราค่อยลาดอีกทีนึง อ่ะ มาอยู่ตรงกลางละ ใช้ปืนกลยิงนะครับทีนี้ โอเค ได้ไหมเนี่ย โอเค เราได้นะ แต่ว่าเป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้ ไม่ได้คิติค เฮ้ย คิติคอน ลิ้นพันละ อ่ะ โอเค วันนี้ก็บวกมา ห้าแสนชิปละ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็เล่นไปเรื่อยอยู่นะช่วงนี้ อ่ะ ก็ไม่ได้อัดคลิป อ่า ไม่ได้อัดคลิปมาประมาณ สาม วันแล้วนะครับ ตอนนั้นเปอร์เซ็นต์ของผมอยู่ที่ ห้าสิบจุดสองสาม นะครับ อ่ะ หักกับที่ผมเติมไป สามจุดหกศูนย์ ก็ขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อ่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ